Budget Challenge รายการที่เรามาชวนเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทำอาหารตามงบที่จำกัด
ห้าสิบบาทคือหนึ่งปอนด์ พริกติดพริกมันจะอะไรได้
ซึ่งวันนี้นำทีมโดยพีชชี่ ลูกกอล์ฟและแฮชแท็ก จะได้รับโจทย์อะไรและสนุกแค่ไหนไปดูกัน
แล้วมาเจอ
ไม่เราต้องเปิดคลิปฮัลโหลวิลืมไปเลยว่าวันนี้หน้าสดอ่ะ เราค่อยถ่ายวันหลัง
ไม่ได้ไม่ทันแล้วค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับ Budget Challenge นะคะแล้ววันนี้พิเศษมากเพราะว่าแขกรับเชิญของเรามีพี่ลูกกอล์ฟนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้เตรียมใจมาลำบากเลยนะคะ พี่อยากให้ทุกคนแบบว่าลองปรับปรับบรรยากาศเนาะดูนิดนึงว่า
เลย
พี่มีอาหารทาน พี่มีน้ำดื่ม
พี่มีบ้าน พี่มีรถพี่มีมง
พี่มีบ้านพี่มีรถ
ใช
แล้วพี่จะลำบากทำไมอ่ะเรามารับโจทย์ก่อนต้องบอกก่อนว่าพี่มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ
่
ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว หรือว่าหรือว่าจริงๆมันมีเรื่องที่น่าสนใจกับการทำอาหารนะก็คือให้นั่งดูดูลมพัดผมเราไปเรื่อยๆนี่ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้มาลอนดอนเพื่อให้ลมมันทำลายอย่างนี้นะโอ๊ย
เอาแล้วนะครับ ช่องยกกำลังส่ง challenge ให้ Hatch นะครับ ซึ่ง challenge นี้ก็จะเป็นการทำอาหารโดยที่เขายังไม่ได้ระบุให้ Hatch เลย แต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็ทำได้นะครับ ช่องยกกำลังจัดให้สุดมาเลยครับ มาดีครับ ผมผมผมสู้อยู่แล้วนะครับ มาเลยครับ มาเปิดดูกันนะครับ
เริ่มนะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนหมอนก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าพี่พูดวันเดียวกัน ไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันตรงกับเมนูในวันนี้ อี พี นี้ เป็นอีก อี พี หนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าโจทย์ของเราคือ เมนูชีส
ชีส คุณจะให้ผมทำเมนูชีส ผมเป็นฝรั่ง ผมถนัดอยู่แล้วครับ
เมนูชีสนี่จริงๆมันทำไม่ยากนะ ทำง่ายสำหรับพี่แล้วเนี่ยพี่ถนัด
เกลียดชีสมาก ไม่ชอบชีสเลย
เราเกลียดการแบบว่าพี่เหว่งบอกว่าเมนูเนี้ยจริงๆง่ายนะ มองหน้าพวกคุณด้วย
สามคนในวันนี้เป็นสามคนที่ มีความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษอย่างสูง มีพีชี่ ลูกกอล์ฟแล้วก็แฮช มาจับเลยดีกว่า ให้แฮชก่อนก็ได้ ห้าร้อย อ่า
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเลยถามแค่พี่แหวงครับห้าร้อยบาทจะพอเหรอ อันนี้เป็นเมนูชีสนะเว้ย โอ้เอาแล้วจะตุยแล้วครับ
อุ้ยเชี่ยเธอ
ห้าร้อยบาท
เธอ แปลว่าไม่พีทก็พี่อ่ะ ต้องได้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคือหนึ่งปอนด์ พริกติดพริกมันจะอะไรได้ มันจะอะไรได้
พีชชี่ไม่ได้พูด แต่คิดอย่างนี้ทุกรอบเลย
อ่ะไปต่อสิ
อันเนี้ย เบาๆนี้ก็เป็นของพีชี่เบาๆทุนต่ำๆพีชี่เบาๆทุนต่ำๆ
ชีสได้ห้าสิบ ห้าสิบบาทก็หนึ่งปอนด์เหรอ จะได้หนึ่งพันห้าร้อยบาท สมฐานะ ฉันรอดสุดๆพันห้าร้อย น้องเอาเงินพี่ไหม
อ่ะเพราะฉะนั้นพันห้าจะเป็นของลูกกอล์ฟก็เหมาะกับลูกกอล์ฟนะ เพราะลูกกอล์ฟเป็นคนที่แบบ แบบไหนนี่ไว้สัตว์เดี๋ยวมันด่ากู
มีความคิดสร้างสรรค์
มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียทำอาหารน่าจะสนุกแน่
เพราะว่าลูกกอล์ฟเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียบรรเจิดแล้วก็น่าเอ็นดู ใช่ไหมลูกกอล์ฟก็น่าเอ็นดูขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ลูกกอล์ฟทำอาหารอย่างเพลิดเพลินนะครับ พี่จับพันห้าให้ลูกกอล์ฟ พี่ตั้งใจจับให้น้องเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ
พันห้า โอ้ my เขาสบายชิวครับทุกคน แต่แฮชเนี่ยจะต้องไปทำเมนูอาหารตามงบห้าร้อยบาทนะครับ เจอกัน
เธอ เราเป็น co-op challenge ได้ป่ะไหนๆเรา
No.
ไหนๆเราก็เปิดคลิปด้วยกันแล้วรับบีฟด้วยกันแล้วว่าเราเป็น co-op challenge เลยได้ป่ะรวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่สนุกสิพีชชี่
เมื่อกี้ย้อนกลับไปดูตอนแรกที่ถือห้าสิบบาท แรงมากอะ
พี่เหว่งน้องได้ตั้งมันนะฮะโอ้ยสบายมากเลิศมาก เรื่องราวดีๆเฮ้ยสงสารพี่จังเลยงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปทำอาหารเลยดีกว่าวันนี้เราลาไปด้วยวิวหนึ่งล้านปอนด์จากลอนดอนค่ะ ทาง หนูฟังนะ พี่อ่ะปกติ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยบ่นช่วงนี้งานพี่เยอะจริงๆเนี่ยทั้งวันเนี่ยกูยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยกูมีกล้วยอยู่ในกระเป๋าเนี่ยแล้วคือต้องมาแบบทำอาหารอีกซึ่ง
ซึ่ง
I don't cook that's it
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วย
สวัสดีค่ะคือจริงๆวันนี้เป็นการแบบเอ่อรวมเขาเรียกว่าอะไรรวมพลังแม่บ้าน
นะคะ
ยู เค ยู ใจ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราต้องแยกกันใช่ไหมฮะเหมือนจริงๆแล้วต้องแยกกันทำ
ใช่
แต่เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือว่าพีชี่เนี่ยคือ <laughs> ไม่มีเงินอ่ะเนาะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าเอ่อหลักๆอะค่ะเราจะทำเมนูชีสซึ่งพี่เนี่ยปกติไม่ทานชีสแต่ว่าทำทานได้ไหมได้วันนี้ก็แอบแบบคิดเมนูในใจคือเงินเรามันเหลือเยอะอะ
ได้สิ อ่ะ เฮ้ยจริงเหรอคิดมาแล้วเหรอ
คิดนิดนึง
เฮ้ยแต่เดี๋ยวไปดู
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปยืมครัวเอ่อพี่สายพินด้วยเพราะว่าคือวันนี้คือเราไม่สามารถแยกทำกันได้เพราะว่าเพราะเรามีทานข้าวกับเพื่อนก็เลยแบบโอเคบ้านพี่สายพินเขาใกล้ๆเราก็เลยไปรบกวนเขาแล้วก็คือพี่สายพินเขาเป็นเชฟแบบ professional ไง
อืมก็แค่บังเอิญ
บังเอิญทุกอย่างเป็นเรื่องราวบังเอิญไม่ได้มี plan แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไหนๆเขาแบบเขาเป็นเชฟอะเนาะแล้วก็แบบก็เผลอเผลอ
บังเอิญ ใช่
เผลอเผลอ
ห้าสิบบาทอาจจะรอด
เผลอเผลอจะรอดแล้วก็ลองแวะไปดู
คิดดังไปปะ
แม่อาจจะช่วยเราได้
นะคะ
เก็ต ปะ
แฮชฉันก็ว่านะครับ ถ้าจะทำแบบเมนูชีสใช่ไหมทีมชีสก็แฮชก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคือเกิดมาเรากินชีสกินแต่ชีสอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแฮชก็น่าจะรอดแล้วก็ทำได้ดีนะครับชิลสบายครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งชีสนะครับทุกคนก็มองคิดอยู่ว่าถ้าเราโดนงบห้าสิบบาท จะเอาตัวรอดยังไงวะ ไม่น่ารอด ได้ชีสมาแล้วนะครับแล้วก็ได้เนื้อด้วยมันนิดนึงนะครับทุกคนแต่ตัว ตัวที่สำคัญที่สุดอันที่มันสำคัญที่สุดนะครับก็มันจะเป็นตัวนี้นะครับอ่ะจริงๆอันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะอันนี้น่าสนใจแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นตัวที่จะอร่อยที่สุดกินแล้วคือจะอร่อยที่สุดเลยนะแต่ราคาจะอยู่ที่สองร้อยสิบห้าบาทแฮทขอคิดดูก่อนว่าเราจะลงทุนกับตัวที่สำคัญที่สุดปรับไปเลยไหมครับจัดให้สุดเลยไหมหรือว่า เราจะเน้นประหยัดเราไปซื้ออย่างอื่นเพื่อเพิ่มความอร่อย ในเมนูของเรานะครับทุกคนขอคิดก่อนนะถ้าได้พันห้านี่คือชีวิตสบายแล้วนะจริง
ก็คือคนที่เขามีงบพันห้าเดินเข้ามาเขาก็คือเลือกซื้อ magazine ก่อน
ซื้อ magazine ไปอ่านตอนทำอาหารดีกว่า เมาส์มอยอ่ะ ข่าวเมาส์มอยของอังกฤษดีกว่า
ก็คือพันห้าพี่เขาแจงงบอย่างนี้นะคะ ตัดมาที่กล้องพีทมาตอนนี้เราแยกกันเดินกับพี่ลูกกอล์ฟนะคะ เมนูที่พีทคิดเอาไว้เนี่ยก็คือ cheese on toast เป็นเมนูคลาสสิกของที่อังกฤษอีกเหมือนกัน แล้วก็ความยากคืออะไร คือหนึ่งชีสเราไม่สามารถซื้อในปริมาณที่แบบแค่หนึ่งคำเฉยๆได้ แล้วก็ขนมปังเราก็ไม่สามารถซื้อแค่ขอหนึ่งแผ่นได้นะคะ ความยากในการ manage งบเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดู ingredient สองอย่างนี้ก่อนในราคาเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย plan ของพีทก็คือ พยายามไปดูว่าพี่ลูกกอล์ฟทำเมนูอะไร แล้วก็ไซโคให้นางหยิบอย่างน้อยก็หยิบขนมปัง หยิบชีสชนิดเดียวกันกับที่พีชจะใช้ แล้วก็ อาจจะให้นางหยิบกระเทียมมาสักหน่อยนะคะ ingredient หลักเรามีแค่ประมาณนี้เลย แล้วเราก็ขอซื้อต่อในราคา ห้าสิบ บาทเอา ไปจ้ะ ใจจริงๆของฉันน่ะก็คืออยากได้ sourdough ดูราคาค่ะ เริ่มต้นสวยๆที่สองปอนด์เลยงบกูไปเลย หรืออันนี้ก็ดูจะเหมือนจะได้วะ ถ้าเป็นทรงๆแบบเนี้ย คือถ้าพี่ลูกกอล์ฟ base เป็นขนมปังเนี่ยจบเลย เพราะพี่ต้องการแค่สไลด์เดียวเท่านั้น <laughs> เฮ้ย แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยสี่สิบเพนนะ เฮ้ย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 อะรืออะรืออะรือว่าเอ่อ but yeah this looks good.
เจออันนี้ว่ะ หนึ่งปอนด์ เป็นแบบพาสต้ากับซอส แล้วก็มีชีสแต่ ถ้าทำแค่นี้มันก็ไม่สมศักดิ์ศรีใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ไปก็ได้ นะคะ จะได้ดูแบบมีคอนเทนต์นิดนึงนะคะอ่ะไปได้ละชีสนะคะอันนี้ก็บอกว่า perfect for all recipes อ่ะกูยังไม่รู้ว่าทำอะไรซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อน อ่ะชีสจบ
อาจจะรู้สึกว่าเราต้องกลับไปคืนของนิดหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวอื่นก็จะไม่เด่นเท่า อันนี้ครับ เอาอันที่มันเป็นเซลล์ดีกว่าเนาะ มาเอาไปคืนเลย เออเห็นไหมไปเงินไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปซื้อของอื่นเพิ่มเติม มาครับ สุดยอด วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเอาวัตถุดิบไปทำอาหารเมนูอะไรจริงๆแฮชก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่า ถึงห้องเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะเป็นยังไงครับไปไปเลย
เดี๋ยวกำลังจะต้องไปโซนชีสนะคะ บังเอิญเดินผ่าน aisle นี้เราก็เจอ
คือเงินเหลือเยอะมาก
ได้อะไรมาบ้างอะ
เออก็ตอนนี้ซื้อเป็นอันนี้จริงๆอยากจะตอนแรกจะเอาแค่นี้
Pot noodle
ใช่แต่ว่าแบบรู้สึกมันไม่สมศักดิ์ศรีแล้วก็เลยซื้อมันเป็นบะหมี่แล้วก็ไปผัดเองนะคะแล้วก็ซื้อเป็นแบบชีสที่เป็นแบบวีแกนมาด้วย
ขอดูหน่อยสิวีแกนมีเชดดาร์ป่ะ ไม่เชดดาร์มันเป็นแบบ easy to work with cheese ไงเนื้อออกป่ะ
Cheddar Cheddar style grated
ใช่ เจ๋งแจ๋วสุดๆ เข้ากันมากกับเส้นมาม่า นี่ว่าอันเนี้ย
You think so?
Yeah, have you not had like cheese in mama อ๋อที่แบบเป็น grated แล้ว
Fine
<laughs>
ไปไปพี่เสร็จแล้ว
กระเทียมกระเทียมยี่สิบสี่เพนส์หนึ่งหัว ก็คือมีขนมปังมีกระเทียม
รสสุด
มีทุกอย่างยกเว้น ingredient หลักของ ep นี้ <laughs> ก็คือชีส เลิศสุดๆ ingredient สองอย่างยังไม่ถึงปอนด์เลยพี่ๆ งบที่เหลือขอเทให้ชีส มีเท่าไหร่ที่เหลือดิฉันให้ชีสทั้งสิ้น
ทั้งหมดใช้เงิน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ขอบคุณพี่พี่เวงนะครับเราพร้อมที่จะใช้เงินพี่เวงเสมอครับ
ๆเอออะยังไงไหนแม่แม่
เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันต่อนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกับข้าวค่ะทุกคนวันนี้
เราจะมาประกาศว่ามันกำลังจะมีเรื่องราวดีๆกิจกรรมดีๆ
ใช่ ก็คืออีเวนต์ Go Uni Go Study Abroad Fair ครั้งที่ สาม นะคะทุกคน งานแฟร์เรียนต่อต่างประเทศครั้งใหญ่แห่งปีของ Go Uni นะคะ
ซึ่งมันลดไฮไลท์ของงานคืออะไร
ไฮไลท์ของงานก็คือเราจะมีสถาบันมากมายมาเปิดบูธให้น้องๆพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนที่สนใจจะมาเรียนต่อที่อังกฤษเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปคุยตัวเป็นๆ ไปเก็บทุนเก็บโปรโมชั่นต่างๆกันจุกๆเลย ก็มีพี่ๆศิษย์เก่าที่มาขึ้นเวทีแชร์ประสบการณ์แชร์ life hack ของการใช้ชีวิตเรียนต่อต่างประเทศนะคะ
ถูกต้อง
อยากมาเจอมาเจอนะคะ มาฟังแชร์ประสบการณ์ของพวกเรา ก็อย่าลืมลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ code กันตรงนี้นะคะ รีบลงทะเบียนล่วงหน้ากันมา
เลย
เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะได้กระเป๋า Go Uni ก่อนแล้วกระเป๋าน่ารักมาก วันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ เวลาบ่ายสองถึงสองทุ่มนะคะ ไปเจอกันได้ที่ Q Stadium M Quartier ชั้น M นะคะ ชั้นที่ติดกับ บี ที เอส เลยไปเจอเจอพวกเราได้แล้วก็พี่ๆ Go Uni พร้อมให้คำปรึกษาฟรีกับทุกคน มาพบกันใน episode ของ Empower Your Future นะคะทุกคนไปเจอกัน
เจอกันนะคะงานปีที่แล้วผลตอบรับดีมากส่วนปีนี้ เดี๋ยวค่อยดูกัน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในครัวได้เลย
เอาแล้วนะครับวัตถุดิบก็รวบรวมกันกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอาจจะงงว่าแฮทเนี้ยจะมาทำอะไร จริงๆแล้วมันจะเป็นอาหารเม็กซิกันชนิดหนึ่งนะครับอ่าอาหารเม็กซิกันก็มาครับทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มทำให้ดูนะครับ อันดับต้นๆนะฮะจะต้องมาหาในนี้ก่อนนะครับแฮชเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะโม้นะครับ แต่ว่าแฮชเคยทำอาหารแล้วเชฟป้อม
เสียป้อม
ใช่ไหมเชฟป้อมโคตรแย่ว่ะเชฟป้อมก็เคยบอกว่ามันอร่อยสุดๆเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้น แฮชก็ทำอาหารเก่งทำดีทำอร่อยแหละนะครับ ไม่เชื่อก็ลองทำเชฟเชฟป้อม เดี๋ยวเราจะเตรียม main course main course ของเราก่อนนะครับทุกคน เนยเขาไม่นับกันนะครับ มันใช้ใช้ได้ตลอด ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดตังค์ครับทุกคน มันคล้ายๆแป้งโรตีนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะเป็น tortilla นะครับ ใช่หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกูลืมว่ะ tortilla tortilla สิ่งแรกที่ต้องใส่อันนี้สำคัญมากๆครับ เนย จริงๆมันไม่จำเป็นต้องทาเนยไปทุกที่ แต่ว่าในกรณีที่มันแข็งอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้หั่นแล้วก็เอาวางไปทั่วนะครับ ทุกคนตอนที่เนยมันมันละลาย มันจะได้แบบแบบเข้าที่กันนะครับ มาฮะ เราก็จะมาใส่ชีสของเรานะครับ ซึ่งจะเป็น main theme ของเราวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นใส่เยอะๆนะครับ อ่าเมนูตัวนี้ครับแฮทลืมบอกนะครับ เมนูตัวนี้เขาจะเรียกว่า cheese crisp นะครับ cheese crisp ในตำนานนะครับ ตอนแฮชเป็นเด็กแฮชชอบกินอันนี้มากๆ คือแบบหิวแล้วก็คือจะลงไปทำเองอะไรอย่างนี้ฮะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปคืออะไรรู้ไหมครับ เราจะเอาเข้าไปอบในเตาอบ เดี๋ยวแฮชจะใส่เข้าไปนะครับชุบเดี๋ยวเราจะทิ้งอันนี้ไว้ประมาณ สาม นาทีนะครับ Hey Siri, set a timer for three minutes. Sorry, could you say that again? กูไม่ใช่ฝรั่งแล้วเลย
ดิฉันถึงบ้านแม่ดิฉันแล้ว พี่สายพินขอยืมครัวหน่อยนะคะ ผักอันนั้นหนูสามารถซื้อได้ในราคาเท่าไหร่วันนี้หนูมีเงินเยอะมากเลย พี่กินหนูเท่าไหร่
ฉันขายให้แกห้าสิบพี
ว้ายห้าสิบปอนด์เลิศที่สุดอ่ะเลิศแล้วนะวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะ อันนี้จะซื้อผักอันนี้นะคะผักกาดจากพี่ใส่พิน เอามาใส่ในบะหมี่ผัดของพี่โรยด้วยชีส เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ลูกกอล์ฟจะผลิตผลงานออกมาเป็นยังไง ส่วนพีชชี่ good luck ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดก่อน วันนี้นะคะจะเป็นบะหมี่นะ เป็นยากิโซบะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ซื้อมา น้องเอาไปเถอะค่ะ
เฮ้ย
เผื่อน้องไม่อิ่ม น้องเอาไปเถอะค่ะ ซื้อมาให้น้องทำง่ายๆ
หรอ ขอบคุณนะคะ
เผื่อน้องลำบาก
ขอบคุณ ใช้แค่นั้นพอเนาะ
พี่แค่นี้เลย แล้วก็พี่จ่ายพี่สิพินละ
เพราะว่าเหนื่อยแล้ว
แต่ว่าอันนี้ห้าสิบพีงบยังไม่เกินนะคะ เดี๋ยวพี่จ่ายพี่สิพิน แต่ว่าครัวคุณแม่พี่เนี่ย คือพี่เป็นยังเป็นมังสวิรัติอยู่ดังนั้นคือเรา
หลังจากกวาดสายตามองดูแล้ว
เราไม่สามารถที่จะใช้อะไรได้เลยนะคะ นอกจากผัก อ่ะเอาล่ะ เริ่มแล้วนะคะ เนี่ย
ค่ะ
เหมือนข้อสอบเลข พอเข้ามาปุ๊บ which one ดูดิเป็นแบบ
แค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
แม่หนูใช้อันไหนได้อะอันไหนที่หนูขออนุญาตใช้อันไหนได้ แล้วเมื่อกี้เห็นแม่ถอนหายใจแรงปะ
เออได้ยินปะ
แม่แบบ
กดเก้าเก้าเป็นกำลังใจให้พี่ลูกกอล์ฟในการอ่านซองมาม่าด้านหลังนะคะและในส่วนของการเทมาม่าลงหม้อไป
แล้วนี่บอกเลยนะว่านี่มันขัดกับสิ่งที่ทำชีวิตประจำวันสุดๆเพราะปกติไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างนี้เลย
ปกติใช้ชีวิตยังไง
สามีทำอาหารให้ค่ะ
สามสาม
อืม
หันกลับมาค่ะ สามีทำอาหารให้กินตลอด สิบสี่ ปีค่ะ
กิน กินไม่เป็นป่ะ
อืม
เดี๋ยวระวังรอนะครับเราจะทำเมนูที่สองนะครับเตรียมเมนูที่สองของเราในวันนี้นะครับเพราะว่า เขาบอกว่าให้เราทำแค่เมนูเดียวแฮทรู้สึกว่าห้าร้อยมันสามารถทำได้หลายเมนูหลากหลายนะครับเยอะมากเลยฮะแฮทก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากจะอวดให้พี่เว้งเห็นนะครับว่าแฮทก็ทำอาหารได้อยู่นะครับทุกคน ทำเป็นเนาะ ทำแครกเกอร์อย่างนี้ฮะ อันนี้ก็จะออกแนวเป็นชาติไหนก็ไม่รู้เชื้อชาติไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แนวอะไรก็ไม่รู้ครับวางเสร็จก็ย้ายมาอยู่ที่ <laughs> อันนี้ฮะที่ถาด ทำตรงเนี้ยอย่างเนี้ยจะง่ายขึ้นทันทีนะครับทุกคนไม่ต้องวางที่ที่จานมันเปลืองจานวางแครกเกอร์ของเราไว้ก่อนนะครับทุกคนหลังจากนั้นถ้ามีเงินมากกว่านี้ก็ น่าจะซื้ออย่างอื่นแต่นี้ก็ใช้ได้อยู่นะขอชิมดูก่อนนะ พิงชิมด้วยไหมเอาดิ
ได้
ให้ตากล้องลองดู ด้วยพร้อมกัน
มันคือ สามสอง
อร่อย อันนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบอารมณ์แบบไส้กรอกอันนี้มันจะเป็นไส้กรอกที่เขาทำแบบเป็นพิเศษทีเนี้ยเราจะเอาชีสของเราครับ อย่างนี้เลยเทอย่างนี้เลย โอเคอันนี้พอจะได้อยู่นะครับต่อไปเฮ้ย อันเนี้ยมันเสร็จแล้วนะครับเราต้องเอาออกแล้วนะครับ นี่ฮะดูครับตรงเนี้ยมันจะกรอบกรอบนะครับทุกคนจริงๆแล้วว่าใส่ทิ้งไว้อีกสักหนึ่งนาทีก็ได้ครับมันจะกรอบกว่านี้อีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชีสผสมกับเนยที่เราใส่ไว้นะครับทุกคนถามว่ามันจะเหมือนเหมือนแบบโรตีไหมครับไม่เหมือนเลยนะครับทุกคนเพราะว่านี่มันจะไม่มีความหวานแต่ว่ารสชาติมันจะโอเคเลยครับมันจะใช้ได้มันจะอร่อยมากครับทุกคนต่อไปใส่ไว้ก็ไม่เกินสามนาทีครับมาใส่ก่อน โอเค number one
ฉันผิดนะ
ใส่ผิดด้านขอโทษได้ไหมครับเออเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะรอให้มันอบเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าหน้าตาของแบบสำเร็จรูปมันจะออกมาเป็นยังไงครับมาเจอกัน
พี่โลก
Yes darling
น้องซื้อต่อนะอันนั้นอย่าอย่าใช้หมดนะ
อะไรนะ
<laughs> น้องน้องน้องต้องซื้อต่อพี่ต้องแบ่งไว้ให้น้องซื้อต่อนะ
เออโอเคค่ะโอเคได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่
บอกมาตามตรง เธอไม่เคยสอนลูกกอล์ฟทำกับข้าวเลยใช่ไหม
ไม่หนูทำแต่เป็นเมนูอื่นว้าวตายแล้วทำไมอย่าไปโทษแม่หนูหนูผิดเอง no พี่สายพินสอนหนูประมาณสี่เมนูแก๊งนั้นน่ะหนูสามารถทำได้ดีไง
<laughs> แต่เมนูชีสไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น
ถูกแต่วันนี้หนูได้โจทย์มาว่าต้องเป็นชีส
ถามแรงบันดาลใจของเชฟดีกว่าค่ะทำไมวันนี้เชฟถึงเลือกทำเมนูนี้คะในการเดินเอ่อซูเปอร์ของเชฟแล้วได้สิ่งนี้มา
คือข้อแรกเลยนะคือพยายามคิดหลายเมนูคือตอนแรกเราก็คิดเป็นเหมือนแบบสมมติคือเมนูที่เราทำได้อะแกงจืดใส่ชีสมันไม่ได้เด้อใช่ปะต้มข่าเห็ดใส่ชีสก็ไม่ได้พี่เป็นคนไม่ชอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
food waste แล้วพี่ต้องกินให้ได้อะ
อ่า ซึ่ง
มันจะเป็นอะไร พี่ก็รู้สึกว่างั้นพวกแก๊งยากิโซบะมันน่าจะไม่ ugly อะ get มา
เราไปดู close up ใกล้ๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ชี่มาดูมาดูมาดูเนี่ยใส่ผักเข้าไป
เอ้ยมันเลิศนะ
จะทำการโรยชีสเข้าไป
สวยมาก โอ้ยถ้าโรยก็ชนะแล้วอะ
Alright, that's it. นั่นคือเอ่อยากิโซบะกับผัก แล้วก็มีชีสของพี่ แล้ววันนี้พี่ขอลาแล้วและขอลาเลยนะ
โอเคค่ะ ทุกคนเรากลับมาถึงครัวกันแล้วนะคะจะหน้าตาคุณคุณเพราะเป็นครัวเดียวกันกับพี่ลูกกอล์ฟนะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่สายพินนะคะ แม่ดูหนูได้หนูได้ขนมปังมาแต่มันไม่ใช่ sourdough ว่าอันเนี้ยมันมันสามารถ work with อันนี้ได้ปะ
ได้
ได้จริงปะ
ใช่ ผ่ากลาง
สวยที่สุดในโลกใบนี้ทุกคนคะห้าสิบบาทก็เอาเอาไม่ลงต้องมีแค่ลิฟต์แล้วหรือเปล่าที่จะเอาพีชี่ลงในตอนนี้ เรามีส่วนของชีสนะคะที่เป็น free form cheese ที่เราจะซื้อต่อจากพี่ลูกกอล์ฟมา พี่ลูกกอล์ฟขายหนูในราคาเท่าไหร่คะ
ห้าปอนด์ค่ะ
ห้าปอนด์อะไร ซื้อมาไม่ถึงสามปอนด์ฉันจำได้
ทุนนิยมค่ะ มันเป็นของพี่ละเอามาห้าปอนด์
Monopoly เหรอ
พี่ขายหนูในราคาเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้พิษเหลือน่าจะประมาณสี่สิบ pence
ค่ะค่ะ
สี่สิบห้าสิบ pence ประมาณเนี้ย
อ่ะงั้นพี่ขอครึ่งหนึ่ง จ่ายเลยค่ะเลเวอร์ลูด
เดี๋ยวทำเรื่องโอนให้พี่ลูกกอล์ฟเลยนะคะ
โอนเดี๋ยวนี้เลเวอร์ลูดค่ะ
มาแล้ว ingredient เรามีแค่นี้บอกตรงๆว่าพีทเองก็ไม่เคยทำชีส toast toast ชีสเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
Cheese on toast.
Cheese on toast นะคะแต่ว่ามันเป็นเมนูคลาสสิกมากๆของคนที่อังกฤษนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกัน เราจะต้องผ่าขนมปังอันนี้นะคะ ตามแนว
อ่าตรงนี้ไง
อุ้ยอยู่ๆก็เก่งเลยเหรอทำไมอยู่ๆเขาก็ step in อะ
สงสารน้อง
ทำไมเซียนจังอะ
ดูผัวทำ
เฮ้ย สวยมาก ซึ่งนะคะทุกคนกระเทียมที่เราซื้อมานะคะ เราจะใช้แค่สองกลีบนะคะ ดีใจมากทุกอย่างอยู่ในงบมากและอร่อยและและเป็นสิ่งที่พี่สายพินบอกว่าทำให้ลูกทานประจำลูกวอวอนวอแวร์มาก ซึ่งถ้าสิ่งนี้สำเร็จไปได้ดีพี่จะกลับไปทำให้สามีกินนะคะ หั่นกระเทียมกันดีกว่านะคะ
ใส่อ่ะใส่ในนี้
อ่า
อืม
อย่างนี้จังซี่
อ่า
หนาแค่ไหนอะแม่
หนาไปเลย
หรอ
ตึมตึม Sure.
เสร็จแล้วก็ olive oil จึกหนึ่งนะคะ เป็นขวด olive oil ที่ posh ที่สุดเยอะไปปะเนี่ยแม่ หนูหนูหยุดตอนไหน หนูหยุดแล้วอ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ move สิ่งนี้เข้าเตานะคะ
ไป อ่ะ
ชึบ ด้วยอุณหภูมิ
เอาแค่ร้อยแปดสิบโอเค
ร้อยแปดสิบแล้วเดี๋ยวเราก็ขอรอน้องคนนี้นะคะ ให้เขา browning นิดนึงเนาะก็น่าจะประมาณ
ใช่
สามสี่ นาทีนะคะ แล้วก็
ช้อยช้อย
สวดมนต์เอานะคะ ตอนนี้ <laughs> คือมันดูเป็นเมนูที่แบบมันแบบ it's gonna be difficult to make it wrong อะเพราะว่ามันแค่ cheese on toast เคล็ดลับนะคะ ก็คือต้องมา อบที่เตาอบที่บ้านพี่สายพินนะคะ <laughs> แล้วจะออกมาอร่อย
นี่เมนูของพี่ลูกกอล์ฟค่ะเพื่อให้มันดูสวยงามมากขึ้นให้ดู นี
ทำไมถึง
่
ทำไมถึงมาตรงนี้อุ้ยหอมชีส
อากลิ่นเป็นไง
กลิ่นเหมือนขนมรสชีสสมัยเด็กๆอ่ะ
เออ ถ้าได้ไข่ลงไปสักลูกนะ เหลือให้กูบ้าง
อร่อย
หยุดอย่าอย่าสร้างคอนเทนต์มันไม่แย่
จริงๆเฮ้ยมันอร่อยมันอร่อย
แก้มา
ตอนแรกได้กลิ่นอะกลิ่นมันชีสแบบชีสมากๆแต่พอกินเข้าไปมันไม่นะเราคิดว่าชีสอะมันเพิ่ม
เออ
texture ให้กับทั้งหมดเนี่ยแล้วมันไปด้วยกันเพราะว่าพี่เลือก flavor ที่มันไม่มันไม่ bland อะ
เลิศที่สุด
นะคะทุกคน
ภูมิใจ
เฮ้ยภูมิใจด้วยรู้เลยว่าพี่ลูกกอล์ฟภูมิใจจริงเพราะปกติเขาไม่ทำอาหารจริงๆทุกคน
ใช่มี anxiety นะเวลาต้องทำอ่ะ
เออ เพราะงั้นเป็นแบบว่าเป็นเป็นความยากของพี่ฉันจะไปคำที่สองนะ
เอาเลยลูกครับน่ากินไหมจ๊ะชอบอันไหนอันเนี้ยเราชอบอันนี้ชอบอันนี้ไม่ให้กินอันนี้อ๋ออยากกินอันนี้อ๋อ
อ๋อไม่เอา
ไม่ให้กินครับเป็นอาหารคนไม่ใช่อาหารแมว ไปไปไป
ไม่น่ารัก
ไปกินอาหารก่อนมาถึงเวลาแล้วนะครับทุกคนที่แฮจะมาแนะนำนะครับเมนูนะครับอันเนี้ย อ่าแฮชขอตั้งชื่อว่า cheese crackers ละกันเพราะว่าคือมันไม่มีชื่อครับแฮชก็ทำขึ้นมาเองเป็นเป็นเมนูของแฮชโดยเฉพาะซึ่งแฮชจะบอกเลยว่ามันดูน่ากินมากๆได้อยู่นะครับ ชีสนี้มันไม่ใช่ตัวท็อป แต่ว่ามันใช้ได้อยู่มาก โอ้อร่อยของดีครับแฮชใช้คะแนนตัวเองยี่สิบจากเต็มสิบ นะครับยี่สิบเต็มสิบนะครับเพราะอร่อยขนาดนั้น มาครับ อันนี้ฮะ ตัวนี้ เออความกรอบมีอยู่จริงตรงที่มีเนื้อแล้วกันนะครับตรงนี้ใส่กรอบนะครับมาสามสองหนึ่งไป อืม กูโคตรเก่งวะเพิ่งรู้ตัวชาติที่เราครูก็น่าจะเป็นเชฟอันนี้วะ เอาเนี่ยพูดจริงพี่อย่างนี้พูดจริงสาระเลย
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ชอบเหรอ อร่อยมาก คือมันอร่อยสุดๆแบบ จริง
ขอลองขอบก่อนเพราะคนเป็นคนไทย
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ขอบอะไรวะ
ขอบชีส
อ๋อมีแครกเกอร์ด้วย
มีแครกเกอร์ด้วยเออต้องใส่ผักด้วยคนไทยเขาก็ชอบกินอย่างนี้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่อย
ได้อยู่เนาะ
อืม
ทุกคนนะคะ และมันก็สำเร็จออกมาค่ะ cheese on toast ครั้งแรกนะคะ ซึ่งจริงๆ มันน่าจะแบบ melt ได้กว่านี้อีก แต่ว่าคือด้วยความที่เป็น vegan cheese เนาะมันก็ประมาณนี้แต่ว่าสวยงามสีสวยน่าทานนะคะ ขออนุญาตสไลด์มุมไหนดีอะ
นี่ไง
เฮ้ยมันยอมอยู่แก
อ่ะพี่ขอกินนิดหนึ่ง
ก็ให้พี่ลูกกอล์ฟลองทานก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอร่อยไหม
อุ้ย
เฮ้ย
ของมันไม่มีรสเข้าไปเลยเมื่อกี้อุ้ยไม่ก่อนละอุ้ยเพื่อคอนเทนต์กลิ่นกระเทียมมา
แรง ทุกคนดูความยืดอะมัน
คุณพ่อ
มันยืดยืดไม่ยืดละ
มันไม่ยืดมันไม่ยืดแต่ว่า
เสียใจอ่ะ มันจะยืดแต่มันไม่ยืดอ่ะ
คือ
เฮ้ยมันหนุบอุ้ย
อ่า
กระเทียมคือรส
กระเทียมรสมีความเป็นเหมือนแบบตอนปีนขนมปังกระเทียมอ่ะ
garlic bread feel นั้น
อืม ผ่านค่ะ
เฮ้ยอร่อยเลยแล้วดีใจมากที่พีทตัดสินใจ add garlic เข้าไปนะคะเพราะว่ามันช่วยให้ทั้งหมดเนี่ยมันออกมาแบบไม่เลี่ยนเกินอ่ะแล้วก็เป็นเมนูง่ายๆที่พี่คิดว่าทุกคนน่าจะทำตามกันได้ด้วยนะคะถ้าคนโง่เข้าครัวอย่างพี่ยังสามารถทำได้ทุกคนทำได้นะคะเอก็ฝากด้วยนะคะทุกคนเอ่ออย่าลืมนะคะไปเจอพวกเรากันได้ที่งาน Go Uni Study Abroad Fair นะคะ
ค่ะ
Empower Your Future นะคะงานแฟร์เรียนต่อต่างประเทศนะคะจาก Go Uni ทั้งไปเรียนภาษาระยะสั้นระยะยาวเรียนมัธยมปตรีปโทนะคะไปดูกันได้ทุนโปรโมชั่นฉ่ำๆจุกๆนะคะพร้อมแขกรับเชิญบนเวทีพีชชี่พี่ลูกกอล์ฟและพี่อิสระนะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนนะคะเรียกว่ามาสร้างสีสันกันละกันเนาะเราแบบว่าไม่ strict ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ toxic กันละกันเนาะเออเอาเป็นว่าแบบเรามาแบบขำๆ joy ๆกัน
ไม่เราทำไม่ได้คือทำเต็มที่แล้ว
เออ
ภายใต้กรอบเวลาภายใต้
ภาย ใช่
ทุกอย่าง
ภายใต้กรอบเวลาภายใต้งบที่เราได้มาภายใต้คอนเซปต์และ core value ที่เราเชื่อ
นะคะ
เนาะว่าแบบเราจะมาพยายามไม่ food waste ซึ่งพี่คิดว่าทุกคนทำได้ดี
เอาความโกรธเอาความโกรธไปลงที่อื่นนะคะ
ก็ยังไงถ้าเกิดว่าชอบสิ่งนี้ก็ติดตามกันเอาไว้ได้นะคะชอบเมนูไหนลองไปทำตามกันได้เนาะพีทว่าเชื่อมั่นว่าอร่อยทุกเมนูเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบาย
เพราะฉะนั้นครับแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆขอลาก่อนนะครับ ช่องยกกำลังนะครับ ส่งอะไรที่มันท้าทาย มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ทุกคนนี้ง่ายเกินไปนะครับสำหรับแฮช เดี๋ยวเจอกันนะครับไปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย
และวันนี้กับโจทย์อาหารเมนูชีส แต่ละคนทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มกันที่ลูกกอล์ฟกับ budget พันห้าร้อย บาท ที่เป็นคนกินมังสวิรัติแถมใส่ใจเรื่อง food waste เลยซื้อพอดีกับสิ่งที่ตัวเองทานไหว และทำเมนูออกมาได้น่า eat ตามสไตล์ของตัวเองแฮชแท็กกับ budget ห้าร้อย บาท ฝรั่งไทยแท้ๆ ที่ได้ create เมนูที่ simple แต่ยังคงคอนเซปต์สมเป็นเมนูชีสอย่างมาก และสุดท้ายพีชชี่กับงบแบบ Survival ห้าสิบ บาทอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ได้ลูกกอล์ฟเป็นผู้อุปถัมภ์แบ่งขายของให้มาช่วยเติมเต็มขนมปังหน้าชีสที่ทำออกมาแล้วดูฉ่ำชีสเกินราคาแบบสุดๆ และครั้งหน้าอยากเห็นโจทย์ไหนและใครมาเล่น คอมเมนต์กันมาได้เลย